สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมต้มมะพร้าวอ่อนกันครับก่อนอื่นก็มะพร้าวครับ เราก็เลือกใช้เป็นมะพร้าวอ่อนที่ค่อนข้างแก่นิดนึงนะครับ แล้วก็เฉาะเอาเนื้อมาขูดก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ขูดเอาเฉพาะเนื้อไว้เลยครับ แล้วก็ขูดให้เป็นฝอยบางๆนะครับ อันนี้ก็ไว้ผัดไส้ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้สำหรับคลุกตัวขนมต้มด้วยนะครับ วันนี้เสียงก็อาจจะดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าที่บ้านกำลังซ่อมหลังคาอยู่ครับ ครับหน้าฝนนะ ฝนกำลังมาแล้ว มะพร้าวอ่อนนี่เราก็เลือกใช้ประมาณสองชั้นถึงสองชั้นครึ่งนะครับ ก็จะได้เนื้อหน่อยครับ แล้วก็ไม่แข็งเกินไปนะ ก็นี่เลยครับ เราก็จะได้เป็นมะพร้าวที่เราขูดฝอยไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ให้เราแบ่งมะพร้าวตัวนี้เป็นสองส่วนนะครับ แบ่งมาก่อนเลย ส่วนหนึ่งเราจะไว้สำหรับคลุกกับตัวขนมต้มของเราตอนที่เรา ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะนำไปทำเป็นไส้ครับ เสร็จแล้วก็เกลือครับ ใส่ลงไปเล็กน้อยนะ เคล้าให้ทั่วเลยครับ ใส่แค่พอมีรสชาติเค็มไปได้มาแล่มก็พอนะครับ เสร็จแล้วก็นำมะพร้าวที่เราเคล้ากับเกลือเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลังถึงเลยนะ อันนี้เราจะนำมะพร้าวไปนึ่งด้วยนะครับ นึ่งให้สุกก่อนนะ เกลี่ยให้กระจายทั่วเลยครับ เสร็จแล้วก็นำมะพร้าวครับ มานึ่งในน้ำเดือดเลยนะ อันนี้เรานึ่งประมาณ สามถึงห้า นาทีครับ ให้มะพร้าวร้อนจัดแล้วก็สุกดีนะครับ กันไม่ให้มะพร้าวบูดง่ายนะครับ ตอนนี้ผมก็นึ่งมะพร้าวมาได้ประมาณ สามถึงห้า นาทีครับ มะพร้าวก็จะร้อนแล้วก็สุกได้ที่แล้วนะครับ นี่เลย อันนี้ก็ให้เรา ยกลงจากเตาก่อนได้เลยครับ เสร็จแล้วก็นำมะพร้าวที่เรานึ่งเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้นำมาผึ่งให้คลายความร้อนดีก่อนนะครับ เท่านี้เราก็จะได้เป็นมะพร้าวสำหรับคลุกขนมต้มเรียบร้อยแล้วครับ พักรอไว้ก่อนเลยนะ เสร็จแล้วก็มาผัดไส้กันเลยครับ ก่อนอื่นก็น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลโตนดก็ได้นะครับ แนะนำใช้เป็นน้ำตาลแท้นะครับ จะได้ความหอมอร่อยนะ แล้วก็เกลือครับ ใส่ไปเลย น้ำมะพร้าวครับเล็กน้อย เพื่อให้เราผัดน้ำตาลได้ละลายง่ายยิ่งขึ้นครับ เราก็เปิดเตาได้เลยครับ นี้ให้เราใช้ไฟกลางๆพอนะครับ ผัดให้น้ำตาลออกกลิ่นหอมดีก่อนนะ ภาชนะที่เราใช้ผัดไส้ครับ ก็ถ้าเกิดใครมีเป็นกระทะทองเหลืองก็ใช้เป็นกระทะทองเหลืองได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีใช้เป็นกระทะหรือว่าหม้อธรรมดาก็ได้เช่นกันนะครับ แต่เกิดเป็นหม้อก็ระวังนิดนึงครับ เพราะว่าน้ำตาลจะมีความข้น เดี๋ยวจะไหม้ติดตามขอบก้นหม้อได้ง่ายครับ ถ้าเกิดเป็นกระทะก็จะโค้งมนอย่างเงี้ยเราผัดได้ทั่วกระทะครับ น้ำตาลที่เราเลือกใช้ครับแนะนำให้เป็นน้ำตาลแท้นะครับเพราะว่าเวลาที่เราทำขนมไทยอ่ะถ้าเกิดได้เป็นน้ำตาลโตนดหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวแท้ครับจะทำให้เวลาที่เราผัดไส้เสร็จแล้วไส้จะมีกลิ่นหอมของน้ำตาลดีมากครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เวลาผัดสักพักหนึ่งครับให้ผัดไปเรื่อยๆนะแต่ระวังน้ำตาลไหม้ด้วยนะครับสังเกตดูดีๆนะครับ เนี่ยครับพอเราผัดมาได้สักพักนึงครับสังเกตดูนะน้ำตาลก็จะสีเข้มขึ้นมาครับเราก็จะเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วอย่างนี้ใช้ได้แล้วนะครับก็ให้เราใส่เป็นมะพร้าวที่เราขูดไว้ครับอันนี้ใส่ลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ผัดเร็วๆเลยครับ ให้น้ำตาลคลุกกับมะพร้าวให้ทั่วเลยนะครับ กลิ่นหอมดีมากครับ ความหวานนี่ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการได้เลยนะครับถ้าเกิดใครชอบทานหวานน้อยก็ใช้น้ำตาลน้อยหน่อยหรือไม่ก็เพิ่มปริมาณของเนื้อมะพร้าวลงไปอีกได้ครับแต่ถ้าเกิดใครชอบหวานมากๆหน่อยก็ให้ใส่ น้ำตาลเยอะนิดนึงครับหรือว่าลดปริมาณของเนื้อมะพร้าวลงนะครับ พอใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเสร็จแล้วเปิดไฟค่อนข้างแรงขึ้นมาได้เลยนะครับใช้เป็นไฟกลางค่อนเป็นแรงได้เลยนะครับ นี้เราจะผัดอีกสักครู่นึงครับเพื่อให้ตัวไส้แห้งงวดลงมานะครับ เราเคี่ยวน้ำตาลตอนแรกเพื่อให้ได้ความหอมครับเสร็จแล้วเราใส่เนื้อมะพร้าวไปตัวน้ำตาลก็จะทำให้ ตัวเนื้อมะพร้าวคายน้ำออกมาครับ เดี๋ยวลองผัดให้ไส้หมาดแห้งลงอีกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราปั้นเป็นลูกไม่ได้นะ คอยหมั่นคนด้วยนะครับอันนี้ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็ผัดไส้มาจนได้ที่แล้วครับเวลารวมประมาณยี่สิบนาทีได้นะครับสังเกตดูนะไส้ก็จะหมาดแล้วก็แห้งดีแล้วครับอันนี้ สามารถปั้นเป็นลูกได้แล้วแล้วก็หอมดีมากเลยครับนี่ก็ใช้ได้แล้วครับให้เราปิดเตาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรา พักตัวไส้ตัวนี้ให้คลายความร้อนดีก่อนนะครับเพื่อให้เราปั้นเป็นลูกได้นะครับ ตอนนี้ผมก็พักไส้ขนมมาจนอุ่นกะว่าให้เราพอปั้นได้นะครับประมาณนี้เลย เสร็จแล้วก็มาปั้นเป็นลูกได้เลยครับ ให้เราเตรียมเป็นภาชนะครับวันนี้ผมใช้เป็นหม้อนะแบบที่มีฝาปิดนะครับ แล้วก็นำไส้มาปั้นได้เลยครับขนาดของไส้ที่เราจะปั้นนี่ก็ตามความต้องการได้เลยนะครับใคร ชอบทานไส้เยอะน้อยแค่ไหนครับถ้าเกิดเราปั้นไส้ลูกใหญ่ก็ต้องทำตัวขนมต้มลูกใหญ่ขึ้นมาด้วยครับ นี่ก็ปั้นให้เป็นก้อนกลมได้เลยนะครับใช้มือบีบๆได้เลย เนี่ยครับก็จะได้เป็น ก้อนไส้ขนมอย่างนี้ครับ เรียงใส่หม้อไว้ก่อนเลยนะครับ เนี่ยครับเราก็จะได้เป็นไส้ขนมที่เราปั้นเป็นลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เทียนอบขนมครับอันนี้เราจะอบควันเทียนด้วยนะครับก็จุดเทียนได้เลยครับใช้เป็นเทียนสำหรับอบขนมนะครับอันนี้ไม่ใช่เทียนทั่วไปนะ เทียนเฉพาะเลยครับ ขนมไทยนี่ถ้าเกิดเป็นไส้ขนมมะพร้าวอย่างนี้ครับอบควันเทียนแล้วจะหอมอร่อยดีมาก สำหรับใครที่ไม่รู้จะหาซื้อตัวเทียนอบขนมนี้ที่ไหนครับ โดยปกติแล้วร้านขายแป้งที่ขายแป้งหรือว่าเครื่องทำขนมไทยอ่ะส่วนมากจะมีขายครับ ร้านแป้งใหญ่ๆหน่อยนะหรือว่าสั่งจากอินเทอร์เน็ตก็มีครับแต่ว่าเทียนอบขนมก็สำคัญครับ จะมีแบบหลายสูตรหลายแบบมากครับแนะนำว่าหาเจ้าที่ดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าจะหอมอร่อยครับ ถ้าเกิดเทียนอบขนมไม่หอมก็อบมาก็จะไม่อร่อยเท่าที่ควรครับ พอติดได้ที่แล้วก็ วางไว้เลยครับ แล้วก็หาภาชนะที่มีฝาปิดนะครับเวลาที่เราจะอบขนมอย่างผมก็จะใช้เป็นฝาตัวนี้ครับสำหรับหม้อนะ ก็ดับไฟแล้วก็อบได้เลยครับ อันนี้ก็ให้เราอบขนมด้วยควันเทียนเนี่ยครับสักประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีเวลามากหน่อยก็อบนานกว่านี้ได้เลยครับเพราะว่าเรายิ่งอบนานก็จะยิ่งหอมควันเทียนมากครับสังเกตดูควันเทียนนะครับถ้าเกิดเราอบไปแล้วจะมีควันขาวๆอยู่ในหม้อครับถ้าเกิดเป็นฝาใสเราก็จะเห็นชัดนะถ้าเกิดเมื่อใดที่ควันขาวๆหมดไปแล้วอ่ะเราสามารถเปิดฝาออกมาจุดเทียนแล้วก็อบใหม่ได้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความหอมให้กับตัวไส้ขนมของเราครับตอนนี้ผมก็อบควันเทียนมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับสังเกตดูนะควันเริ่มจะจางหมดไปแล้วครับ นี่ก็ผมจะอบซ้ำอีกรอบนึงครับ ก็นำมา จุดไฟใหม่ได้เลยครับ กลิ่นควันเทียมนี่หอมแล้วครับเปิดฝาออกมา แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ จุดไฟให้ติดแล้วก็ ดับเทียนแล้วก็อบไว้เลยครับ ทีนี้ก็พักรอไว้อีกรอบครับวันนี้ผมจะอบทั้งหมดสองรอบนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของแป้งกันต่อเลยครับ ก่อนอื่นก็นำใบเตยที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็หั่นให้ละเอียดเลยครับแล้วก็น้ำเปล่าครับ กะแค่พอปั่นได้ก็พอนะครับเราต้องการน้ำใบเตยเข้มข้นครับ แล้วก็ปิดฝาปั่นเอาได้เลยครับ จะใช้วิธีการปั่นหรือว่าโขลกเอาก็ได้นะครับตามความสะดวกเลยนะ เสร็จแล้วก็นำน้ำใบเตยที่เราปั่นได้ครับมากรองเลยนะ ผมก็ใช้เป็นถุงกรองชานะครับสะดวกที่สุดเลยครับ กรองเอาแต่น้ำมานะครับ เราก็จะได้เป็นน้ำใบเตยเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของแป้งกันต่อเลยนะครับ ก็จะมีเป็นแป้งข้าวเหนียวครับ น้ำมะพร้าว น้ำใบเตย แล้วก็นี่เลยครับ กะทิถุงพาสเจอไรส์ชาวเกาะครับ อันนี้ก็จะมาช่วยทำให้แป้งขนมต้มของเรามีความหอมมัน แล้วก็เหนียวนุ่มมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ก่อนอื่นก็แป้งข้าวเหนียวครับ น้ำใบเตย แล้วก็กะทิถุงพาสเจอไรส์ชาวเกาะครับ เพิ่มความหอมมันแล้วก็นุ่มเหนียวให้กับแป้งขนมต้มของเรานะครับ แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันดีครับ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ให้เราทยอยเติมเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ระหว่าง น้ำใบเตยกับหัวกะทิเนี่ยครับ เติมจนนวดแป้งได้นะครับ แล้วก็สีเขียวของใบเตยนี่ก็ตามความชอบได้เลยครับ อันนี้เวลาเรานวดครับ เราก็ คนๆกวาดๆไปรอบๆกระมังนะครับ แล้วก็กดลงไปนะ ก็จะทำให้เรานวดแป้งได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ แนะนำว่าให้ทยอยหยอดเติมไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างน้ำใบเตยกับกะทินี่ครับ ถ้าเกิดสีของใบเตยเขียวได้แบบที่เราต้องการแล้ว แต่ว่าแป้งยังแข็งกระด้างอยู่ เราสามารถใช้เป็นหัวกะทิก็ได้ครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำมะพร้าวก็ได้เช่นกันนะครับ อย่างวันนี้ผมคั้นใบเตยสีไม่ค่อยเข้มครับ ก็เลยใช้น้ำใบเตยเยอะหน่อย นี่อาจจะไม่ได้ใส่น้ำมะพร้าวแล้วครับ เพราะว่า สีได้แล้ว แล้วก็แป้งเริ่มนุ่มแล้วครับ อันนี้ให้เรานวดจนแป้งนุ่มเหนียวนะครับ นุ่มแบบว่าไม่ติดกระมังไม่ติดมือนะ แต่ว่าอย่าให้แป้งเหลวเกินไปนะครับ ถ้าเกิดแป้งเหลวเกินไปเดี๋ยวเราจะปั้นแล้วก็ห่อกับตัวไส้ยากนะครับ เอาแค่นุ่มพอดีพอดีนะ นวดสักพักเดียวครับ แล้วก็เวลาเรานวดแป้งสูตรนี้เราจะไม่ได้ใช้เป็นน้ำร้อนนะครับ หัวกะทิน้ำใบเตยน้ำมะพร้าวที่เราใช้นี้ครับ เราก็ใช้เป็นอุณหภูมิปกติได้เลยนะครับ เนี่ยครับ วิธีการเช็คเนื้อแป้งง่ายๆครับ ก็ให้เราบีบขึ้นมาเล็กน้อยครับ แล้วก็ลองคลึงปั้นดูนะครับ ว่าเราสามารถปั้นแล้วก็ห่อกับไส้ได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย นุ่มเนียนแล้วก็ห่อกับไส้ได้แป้งบางๆก็ใช้ได้แล้วครับ ก็นี่เลยครับ เราก็จะได้เป็นแป้งขนมต้มเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เราก็นำไปห่อกับไส้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือปั้นกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็อบไส้ขนมมาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ นี่เลย กลิ่นหอมดีมากครับ ก็ให้เรา แบ่งแป้งมาครับ ปริมาณของแป้งนี่ก็ตามความชอบได้เช่นกันครับ ใครชอบทานแป้งหนาบางแค่ไหนครับ เกิดชอบแป้งบางๆหน่อยก็ใช้แป้งไม่เยอะนะ บี้ให้บางๆนะครับ กะว่าแค่พอห่อมิดก็พอนะครับ แล้วก็ ไส้ขนมต้มครับ นำมาห่อให้มิดเลยนะครับ เวลาห่อก็เบามือนิดนึงนะครับ เพราะว่าไส้เราจะนุ่มมาก เพราะเป็นมะพร้าวอ่อนครับ จับบีบๆอย่างเงี้ยครับ ปิดไส้ขนมให้มิดเลยครับ อย่างตรงนี้ไม่มีก็เติมได้ครับ เติมแป้งไปนิดหน่อย เนี่ยครับ แล้วก็ เรียงใส่ถาดไว้ได้เลยครับ ในส่วนของไส้ขนมต้มเนี่ยครับ เราไม่จำเป็นจะต้องต้มครั้งเดียวทั้งหมดนะครับ เราสามารถทำทีละเยอะๆแล้วก็เก็บไว้ได้นะครับ ปั้นเป็นลูกๆอบควันเทียนให้เรียบร้อยเลยครับ แล้วก็แพ็คใส่กล่องเก็บใส่ตู้เย็นไว้ครับ นี่เราสามารถเก็บได้นานเป็นอาทิตย์เลยนะครับสำหรับไส้ขนม เวลาจะทานก็แค่มานวดแป้งแป๊บเดียวครับ แล้วก็นำไส้มาห่อนำไปต้มได้เลยครับ ก็จะได้ทานขนมต้มที่ใหม่ๆนุ่มเหนียวอร่อยเลยครับ ระหว่างนี้ก็ให้เราตั้งน้ำร้อนรอไว้ด้วยเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราปั้น ตัวขนมต้มไม่นานก็จะนำไปต้มได้เลยครับ นี่ครับ คลึงปิดให้มิดเลยครับ เวลาที่เราปั้นคลึงก็ ปิดให้มิดนะครับ ไส้ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาที่เราต้มแล้วน้ำจะซึมเข้าไปในตัวขนมต้มของเราได้นะครับ ถ้าเกิดเราห่อไม่ดี ห่อให้มิดเลยครับ นี่ก็ ปั้นให้ได้ปริมาณตามความต้องการได้เลยนะครับ ทานมากน้อยแค่ไหน แนะนำว่าขนมต้มนี้ ต้มทานมื้อต่อมื้อดีที่สุดครับ ว่ามะพร้าวก็จะสดใหม่แล้วก็แป้งขนมต้มก็จะนุ่มเหนียวด้วยครับ สำหรับไส้ขนมเนี่ยครับ นอกจากจะทำเป็นขนมต้มแล้วนะ ยังสามารถทำเป็นขนมใส่ไส้หรือว่าขนมเทียนที่เป็นไส้หวานก็ได้เช่นกันนะครับ นี่เลยครับ เราก็จะได้เป็นขนมต้มที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็นำไปต้มได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดได้ที่แล้วนะครับ ก็ใบเตยครับ ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยขนมต้มที่เราปั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอให้น้ำเดือดจัดก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปได้เลยครับ ต้มใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ น้ำที่เราต้มก็เป็นน้ำเปล่านะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ปล่อยไว้สักครู่นะครับ รอให้แป้งเริ่มที่จะสุกขึ้นมาก่อนนะ เนี่ยครับ พอน้ำเริ่มที่จะร้อนแล้วกลับมาเดือดครับ ก็คนๆสักหน่อยครับ กันไม่ให้ขนมต้มติดกับตัวกระทะนะครับ คนให้แยกจากกันแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลยครับ นะครับ พอเราต้มจนกระทั่งตัวขนมต้มลอยขึ้นมาครับ ก็แปลว่าขนมต้มเริ่มที่จะสุกขึ้นมาแล้วครับ ให้เราต้มต่อไปเรื่อยๆครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะ เพื่อให้แป้งสุกดีนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้มต่อมาได้อีกประมาณ ห้า นาทีครับ ขนมต้มก็จะสุกได้ที่ดีแล้วนะครับ ให้เราตักขึ้นมาได้เลยครับ แล้วก็ใส่ลงไปในมะพร้าวขูดที่เรา นึ่งไว้แล้วนะครับ นี่ก็ให้เรา เคล้าขนมต้มกับมะพร้าวให้ทั่วเลยนะครับ ตอนร้อนๆอย่างนี้ได้เลยนะ นะครับ มะพร้าวก็จะเกาะกับขนมต้มดีเลยครับ กลิ้งให้ทั่วเลย น่าทานมากครับหอมมากตอนนี้ ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วขนมต้มครับดูสิ หน้าตาน่ารับประทานมากครับ เดี๋ยวพักให้คลายความร้อนนิดนึงครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับขออนุญาตใช้มือเลยนะนี่เลย ดูข้างในกันครับ ขนมต้มแป้งนุ่มเหนียวดีมากครับลองชิมดูนะครับ ขนมต้มนุ่มเหนียวแล้วก็หอมมันดีมากครับไส้ก็หวานกำลังดีนะแถมหอมกลิ่นควันเทียนด้วยครับทานอร่อยสุดๆเลยครับ ลองชิมดูอีกทีนะครับ สุดยอดเลยครับก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับจะทำทานเองที่บ้านก็ได้ครับหรือว่าใครต้องการจะนำไปทำขายประกอบอาชีพก็ได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ